อยากรู้ว่าชีวิตติดล็อกตรงไหน ลองสังเกตสิคะว่าเราเจอเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์อะไรบ่อยๆ ซ้ำๆนะคะ การที่เราเจอเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์ซ้ำๆนะคะ เช่น ไปที่ไหนก็โดนเพื่อนร่วมงานกลั่นแกล้งนะ หรือว่าทำไมคนชอบมายืมตังเรานะ เออ ไม่ว่าไปที่ไหนก็โดนโดนคนยืมตังอย่างเงี้ยนะ เกิดอะไรขึ้นนะคะ เรื่องราวเหล่านี้ค่ะมันเกิดขึ้นซ้ำเพราะมันคือแบบทดสอบที่คุณยังทำไม่ผ่านนะคะ คำว่าแบบทดสอบในที่นี้อย่าเพิ่งตีความไปว่าเป็นการกลั่นแกล้งอะไรนะคะ ไม่ใช่การกลั่นแกล้งค่ะ คือมนุษย์เราจะต้องเรียนรู้แล้วก็เลื่อนเลื่อนขั้นตัวเองตลอดเวลาอยู่แล้วค่ะ เมื่ออย่างตอนเด็กๆเนี่ยเราเราจะต้องแปรงฟันเนาะหัดแปรงฟัน พอหัดแปรงฟันได้นะก็นึกนี่คือการเลื่อนขั้นแล้ว พัฒนาแล้ว เราจะรู้สึกว่าการแปรงฟันไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป ต่อไปก็เป็นการหัดกินข้าว หัดอาบน้ำ มันจะต้องมีการที่แบบว่าหัดเพื่อให้ผ่านนะคะ ทีนี้เหมือนกันพอเราโตเป็นผู้ใหญ่เนี่ยเรื่องแปรงฟันอาบน้ำเนี่ยเรื่องแบบจิบจอยแล้วใช่ไหมคะ แต่เราจะมาเจอกับเหตุการณ์แบบนี้แหละค่ะ และถ้าเราไม่กลับไปแก้นะคะ มันจะวนซ้ำ หนักขึ้นเรื่อยๆ เพื่อให้เราเนี่ยได้เรียนรู้ว่า เราต้องกลับมาแก้นะ และสิ่งที่ควรทำเป็นอย่างยิ่งก็คือว่ากลับมาแก้ที่ตัวเราค่ะ อย่าเพิ่งไปบอกว่าก็คนอื่นไม่ดี ก็เจอเพื่อนไม่ดีอ่ะ เจอแต่เพื่อนไม่ดี เพื่อนถึงมายืมเงิน เจอแต่ที่ทำงานไม่ดีนี่ เขาถึงเป็นแบบนี้กับเรา แต่แท้ที่จริงแล้วค่ะ เราไปมีปฏิกิริยาอะไรหรือมีท่าทางแบบไหน ที่ชวนให้เขามาทำแบบนั้นกับเรา เพื่อนที่มายืมเงินเราทำไมเขากล้ายืมเงินเราล่ะนะคะ เราเป็นคนใจอ่อนเกินไปหรือเปล่า เราเป็นคนขี้เกรงใจไหม หรือว่าแท้จริงลึกๆ เราอยากจะรักษาหน้า อยากจะรักษาฟอร์ม บอกว่าฉันมีตังค์นะนะพอเพื่อนพูดยั่วหน่อยเดียว เอ้ยไม่มีก็บอกมาเหอะ ไม่ได้ ฉันกลัวเสียฟอร์ม ฉันเอาเลย ให้ไปเลย นี่กลายเป็นว่า เราก็เลยต้องถูกยืมตังค์ พอคนจับไตได้ก็มายืมตังค์เราเรื่อยๆ แบบนี้ แล้วลองไปสำรวจดูค่ะว่าเรามีนิสัยอะไรนะ ที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำๆนะคะ แล้วก็พอบอกย้ำอีกทีนะคะว่าการที่เราแก้ไขตัวเองเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราบอกว่าคนอื่นไม่ผิดหรือเราผิดนะคะ ไม่ใช่มีใครผิดถูก แต่การที่เราแก้ไขตัวเอง นั่นคือการที่เราจะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นค่ะ